แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
สวัสดีทุกท่าน พวกเรา นักศึกษาปริญญาโทชั้นปีที่ หนึ่ง คณะครุศาสตร์ สาขาบริหารการศึกษา แผน ก ห้อง หนึ่ง รุ่นที่ ยี่สิบหก มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ซึ่งในวันนี้จะนำพาทุกท่านไปเยี่ยมชมสถานศึกษาเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารสถานศึกษา หากทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
สำหรับการบริหารจัดการในเรื่องของ การน้อมนำหลัก ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในโรงเรียนนั้นก็ สำหรับโรงเรียนบ้านหนองไผ่นั้นได้ เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพราะนั้นก่อนหน้านั้นก็จะมีการนำมาใช้อยู่แล้ว แล้วก็ เนื่องจากว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้นมีความสำคัญ ก็สังเกตได้ว่า จาก แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนาะ ก็จะมีการนำมาเป็นหลักอยู่แล้ว แล้วก็ ในกระทรวงศึกษาธิการก็จะ มีการนำมาใช้นะครับ เพราะนั้นก็จะเห็นถึงความสำคัญนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะในโรงเรียนนั้นก็ก็มีการเขาเรียกว่า ให้ทุกโรงเรียนนั้นเป็นสถานศึกษาพอเพียง ในส่วนของโรงเรียนนั้นก็ได้เป็นต้นแบบอยู่แล้ว นะครับ เนื่องจากเป็นศูนย์ ก็ในเขตสามของเรานี่ก็มีศูนย์นี่ก็ แค่ที่นี่ที่เดียวของสพปนะครับ เพราะนั้น ในตรงนี้เราก็นำมาใช้แล้วก็บริหารจัดการอย่างต่อเนื่อง นะครับ ตั้งแต่ ก่อนที่ผมจะมาเนี่ยผมก็ก็ได้มาดูงานที่โรงเรียนแห่งนี้ ก็เลยพอเป็นผู้บริหารก็ ก็อยากจะพัฒนาตัวเอง นะครับ แล้วก็มาสานต่อซึ่งก็ก็เป็นที่มาที่ไป นะครับ โมเดลเนี่ยก็จะต้องมองมาที่ตัวเราว่าบุคลิก บุคลิกนิสัยหรือการทำงานของเรานั้นเป็นอย่างไร เราก็ไม่จำเป็นจะต้องว่าเอาเป็นชื่อ สมมุติเทพประธานเนี่ยเอาเป็นเทพประธานโมเดลไม่จำเป็น นะครับ ในส่วนตัวผมคิดว่า ก็เป็นมองมาที่ตัวเองแล้วก็การทำงาน แล้วก็ มาคิดว่าเราทำงานแบบไหนที่มันดีประสบความสำเร็จ ผมใช้หลักของ พี เอส เอ นะครับก็คือตกผลึก พี เอส เอ P ก็คือการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมก็คือ participative นะครับ ก็คือตั้งแต่นักเรียนเลย ก็ต้อง ก็ต้องไปถามเขาว่า เขาเออเขาชอบแบบไหนเขามีบุคลิกลักษณะ ของครูก็ ต้องเขาเรียกว่า พี แอล ซี ใช่ไหมครับ พี แอล ซี อาจจะอย่างเงี้ยก็คือ พี แอล ซี หรือการนิเทศ เพื่อที่จะไป อสอบถามความคิดเห็น แล้วก็ไปรับรู้ปัญหาแล้วก็สิ่งที่เขาอยากจะทำก็คือการมีส่วนร่วม ตลอดจนคณะกรรมการสถานศึกษาก็ต้องมีการคุยกันประชุมกันนั้น การมีส่วนร่วมคือเราต้องไปพูดคุยกับเขา อาจจะเข้าไปเป็นไม่ต้องไปทางการก็ได้เข้าไปคุย เพราะนั้นถ้าเราทำสิ่งนี้ได้แรงเสียดทานความร่วมมือก็จะมา อันนี้คือตัวที่หนึ่งตัว S ก็คือ sufficiency economy นี่เอง ก็คือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็น ฟันเฟืองสำคัญที่สุด เพราะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยดำเนินการมาตรงนี้อยู่แล้ว สิ่งที่มันดีเราต้องคงไว้ แล้วก็ สิ่งอื่นๆที่จะดีขึ้นก็ต้องเพิ่มเติมเข้ามา เพราะนั้นตัว S นี่ก็หลักปรัชญาเราก็รู้กันอยู่แล้ว ก็ต้องนำมา นำมาทำให้เกิดผลที่ตัวเรา เป็นคนที่ทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง ด้วยการใช้ชีวิตเรียบง่ายพอเพียงนะครับบางทีเขาเรียกว่าแบบลูกทุ่งนั่นแหละ แต่ว่าเวลาที่ มีการประชุมมีแบบฟอร์มก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างเช่นพวกท่านมาเนี่ยก็ยินดีด้วย อย่างเช่นแต่งตัวเรียบร้อยมันก็เป็นธรรมดา ก็ต้องมีบ้าง ไม่ใช่ <laughs> ลูกทุ่งตลอดเลย เพราะว่าหน้าเวทีก็ต้องให้เกียรติกันเข้าใจไหมครับ เพราะนั้นเราก็เอาแบบพอเพียงนั่นแหละนี่คือความพอประมาณไม่ได้สุดโต่ง นั่นคือหลักของที่เราเอามาใช้ได้ โดยที่ตัวเราเป็นคนที่ทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง ด้วยการ ใช้ชีวิตเรียบง่ายพอเพียง อันสุดท้ายคือ A ใช่ไหมครับ ผมก็เป็นนโยบายของเอ่อ เขาเรียกว่า active learning ก็คือตัวนี้มันจะลงถึงตัวเด็กก็เอารวมกัน ตอนแรกมีเยอะกว่านี้ แต่มันตกผลึก เพราะนั้นผมว่าไม่ต้องเยอะหรอก เท่านี้ก็น่าจะพอได้ แต่มันก็น่าจะปรับเปลี่ยนได้ แต่ตอนนี้ผมใช้ตัวนี้แล้วก็ใช้มานานแล้ว Active Learning ก็คือเรียนรู้จากการปฏิบัติให้เขาคิดเอง ประเมินผลหลากหลาย เราเป็นโค้ช แต่ก่อนมันจะมีเขาเรียกอะไรนะ ลดเวลาเรียนใช่ไหมครับ ของน้องไผ่ของเราก็จะเป็น วิชาปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ก็มีการประเมินผลตามสภาพจริงมีการจัดเกรด เพราะนั้นมันก็จะส่งผลให้มีความต่อเนื่องและก็ยั่งยืน อันนี้คือในเรื่องของการบริหารงานหลักสูตร มันกระทบไปที่ชุมชนในลักษณะที่ว่าพอ เด็กนักเรียนเรามาขายของมันก็เขาก็เอาเงิน เงินติดตัวไปได้อาจจะเล็กน้อย แต่ก็จะเป็นการจุดประกายให้เขา เขาเรียกว่ามีทักษะอาชีพตั้งแต่เริ่มผลิต เริ่มอาจจะมีการแปรรูปด้วย หรือขายผักสดก็ได้ เขาก็จะรู้ว่าถ้าเราไปแปรรูป มันก็จะได้ราคาที่ดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็พอ พอนำบ้านเนี้ยมีเอาเขาเอาผลผลิตให้ลูกมาขายที่โรงเรียน อาจจะมีส้มแผ่นมีอะไรก็แล้วแต่ ไอ้บ้านข้างๆเนี่ยเห็นลูกทางนี้มีเขาก็จะทำเพราะนั้นพ่อแม่เขาก็จะ ซึมซับไปโดยปริยายว่าเออฝึกเป็นการฝึกมันก็จะส่งผลกระทบให้ชุมชน ว่ามี เขาเรียกว่า มีรายได้มีรายได้ระหว่างเรียนด้วยแล้วก็เป็นการ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการเกษตร ไปใช้สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ที่เรารู้จักก็คือ การมีคุณธรรมนำความรู้แล้วก็ มีความ พอประมาณมีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันมาให้นักเรียนได้ ซึมซับในการปฏิบัติการเรียนการสอนก็จะส่งผลให้นักเรียนของเรานั้น นอกจากจะมีทักษะทางด้านอาชีพทักษะการความเป็นอยู่อย่างพอเพียง ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนเขาก็จะ ส่งผลให้เขาอย่างเช่นพวกศิลปกรรมอย่างเงี้ย ก็เขาก็มีได้รับรางวัลเหมือนกัน แล้วก็ ในเรื่องของ การส่งเสริมด้านกีฬา นักเรียนของเราก็มีศักยภาพนะครับเพราะว่า เมื่อเขามีคุณธรรมคือความอดทนมีความขยัน ที่เรานำมาใช้ เขาก็สามารถที่จะมีศักยภาพแข่งขันมีรางวัลชนะเลิศซึ่งก็ เป็นสิ่งที่สังคมยอมรับ สำหรับ รางวัลความสำเร็จของโรงเรียนหรือของนักเรียนนะครับ โรงเรียนของเรานั้นก็ มีการส่งประกวด นะครับซึ่ง ปกติเราก็ ก็ไม่ได้ยึดติดว่าจะต้องไปแข่งขันกับใครนะครับก็จะ เป็นลักษณะว่าเราแข่งกับตัวเองพัฒนาตัวเองนะครับ ก็แต่ว่า โดยทั่วไปแล้ว การแข่งขันมันก็หลบเลี่ยงไม่ได้ เพื่อที่จะการันตีผลงานของนักเรียน แล้วก็ ให้เขาได้ภูมิใจในผลงาน ก็ก็ได้ส่งเข้าประกวดในเรื่องของ กลุ่มยุวเกษตรกร ซึ่งมันก็จะ มันก็จะแบ่งเป็นสามรางวัลก็จะมี สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกร ที่ปรึกษา กลุ่มยุวเกษตรกรแล้วก็ เขาเรียกอะไร สมาชิกที่ปรึกษา กลุ่มยุวเกษตรกร มีสามนะครับ ก็ เราส่งเข้าทุกปี ซึ่งปีนี้ ประสบความสำเร็จคือเป็นตัวแทนในระดับจังหวัด นะครับ แล้วก็ในเดือนพฤษภานี้ก็จะ ประกวดในระดับภาค หรือว่ากลุ่มจังหวัดนะครับ ถ้ารางวัลสูงสุด เป็นรางวัลระดับประเทศนั้น โรงเรียนบ้านหนองไผ่เคยได้รับเมื่อ หลายปีที่แล้วจะ ได้รับจากสมเด็จพระเทพนะครับได้เข้าวัง ซึ่งก็จะเป็นประเพณีทุกปี แต่ที่ที่ผมมาสืบสานเนี่ย สูงสุดก็ได้รางวัลชมเชยระดับประเทศ นะครับ แต่ว่าในระดับอำเภอจังหวัดแล้วก็ ระดับภาคนั้นก็การันตีอยู่แล้ว
ค่ะฐานการเรียนรู้นี้นะคะจะเป็นฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไก่ไข่ค่ะไก่ไข่ของเรานะคะเลี้ยงมาเป็นรุ่นที่สิบแล้วค่ะเป็นไก่ไข่สายพันธุ์ ซี พี Brown ค่ะมีจำนวนทั้งหมดสองร้อยตัวไก่ที่เอามาเลี้ยงนะคะก็จะเป็นไก่สาวพร้อมไข่ค่ะโดยในช่วงแรกนะคะไก่ก็จะออกไข่ฟองเล็กค่ะแต่มีโปรตีนสูงปัจจุบันนี้ไก่จะออกไข่อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบฟองขึ้นไปค่ะหรือคิดเป็นห้าถึงหกแผงค่ะ
กบตัวผู้จะมีกล่องเสียงใต้คางค่ะ จะมีกล่องเสียงสีดำใต้คางค่ะ ส่วน วิธีการดูว่าพร้อมผสมพันธุ์หรือเปล่ากบตัวผู้จะใช้สองนิ้วของเราเนี่ยค่ะ ถูไปที่ใต้คางค่ะ ถ้าเกิดกอดเนี่ยแสดงว่ากบพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วค่ะ ส่วนกบตัวเมียนะคะ จะดู จะมีขนาด ตัวที่ใหญ่กว่ากบตัวผู้ค่ะ จะมีผิวที่สากอยู่ข้างๆลำตัวนะคะ ส่วนวิธีดูว่าพร้อมผสมพันธุ์หรือเปล่า จะมีข้างลำตัวเนี่ยจะมีจุดสีส้มหรือสีเหลืองค่ะ ที่เห็นได้ชัดเลยค่ะ